สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ มื้อนี้ก็พามาอัปเดตแปลงข้าวโพดนะครับ 789 นะครับ เป็นแปลงข้าวโพดรุ่น 2 ครับผม ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นข้าวโพดที่ปลูกเมื่อวันที่นะครับ 14 สิงหาคม 2566 นะครับ มันจะเห็นสังเกตเนาะ เห็นต้นงามบ่งามนะครับ เนื่องจากอิหยังครับ เนื่องจากว่านะครับ ฝนตกชุกครับผม หลังจากที่ปลูกมาแล้ว ปรากฏว่าฝนนะครับ ตกบ่เซาครับ ตกอู้น้ำนี่ขนาดเลยนะครับ จนดินแจบนะครับ นี่ก็เพิ่งได้ขึ้นมาครับ ได้เงย ลืมตาอ้าปากได้นะครับ แต่ก็มีบางต้นที่มันเหี่ยวเฉานะครับ เนาะ บางต้นที่มันเตี้ยผิดปกตินะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ใส่ปุ๋ยเมื่อวานครับ เมื่อวานนี้ยามมื้อแลงครับ ก็มาใส่ยามมื้อแลง ก็ใส่ได้สามร่องยางครับ นี่คือกันครับนี่ แปลงนี้ฉีดหนอนไปละสองเทื่อครับ ผมเน้นฉีดก่อนที่มันสิกินหลายนะครับ ซุมมันบ่ทันกิน ผมก็ฉีดคือกันนะครับ ฉีดสาดไปหมดเลยนะครับ ฆ่าหญ้าไปรอบนึงครับ พร้อมคุมนะครับ อะทราซีน 90 นะครับ ตัวนี้นะครับนี่เป็นปุ๋ยยูเรียครับ เอามาใส่ปุ๋ยยูเรียครับ มื้อนี้ได้สองร่องยางครับ ค่อยๆเฮ็ดไปนะ เนื่องจากว่าเรามีงานประจำเนาะนะครับ แต่ว่าด้วยความอยากเฮ็ดนะครับ มันก็ห้ามเจ้าของบ่ได้นะ บ่ได้ขยันครับ แต่ว่าคนเราจำเป็นต้องสร้างนะครับ ก็อย่างคำว่าอยากได้อยากมีคือหมู่เขานะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะนะครับ แปลงข้าวโพดนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ใส่ 339 ครับ ได้ 3.6 ตันนะครับ พื้นที่ประมาณ 3 ไร่นะครับ ประมาณ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ 789 รอบนี้ครับ สิเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับ พายุฝนครับกำลังมาครับ ปูนครับ แนมไปนะครับ ที่เห็นครึมๆอยู่นั่นนะครับ มืดเลยครับ ตกแล้วนะครับ กำลังมาที่บ้านผมนะครับตอนนี้ ในกล่องมันอาจจะสว่างครับ แต่ว่าตอนนี้มืดอีหลีนะครับ พาเบิ่งครับ ตัวนี้เอามาสามครับ ลองเบิ่งครับ ตัวเจ้าของเบิ่งมันสิคือบ่นะครับ ผมก็เอาต้นที่มันหลายมานะครับ สามสี่ต้นเกิดพร้อมกันมาสามเบิ่ง ต้นนี้มุกสุดครับ อยู่โน่นครับ ก็เลยว่าเทื่อหน้าอาจสิได้ยกร่องนะครับ ก็สิลองพัฒนาไปเรื่อยๆ ครับ เป็นเครื่องหยอดแบบรถเข็นครับ คนเข็นเอานี่แหละนะครับ สู้ตายนะ บักแหล่สู้ตายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะบ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดตให้เบิ่งครับเนาะ ครับ ไผที่เฮ็ดข้าวโพดอยู่นะครับ มีเทคนิคดีๆ นะครับ มีสารที่อะมิโนหรือนะครับ ปุ๋ยทางใบดีครับ แนะนำก็ได้นะครับ อยากลองเบิ่งครับ ดีบ่ดีเฮาสิได้ฮู้เนาะนะครับ อันไหนบ่ดีซื้อมาฉีดหมดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปละเด้อ โพดนะครับ ขี้ฟ้าครับ เอ้ย ไหลมาปือๆ มาเลยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ